สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้คงจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเลยล่ะครับ หากว่าสิ่งที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยกำลังเสนอเป็นความจริง ซึ่งนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องกับแผนงาน เพื่อนำเสนอข้อมูลการเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทาง volleyballworld ได้กล่าวถึงความสำเร็จในการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ณ ประเทศโปแลนด์ และเนเธอร์แลนด์ ที่มีผู้สนใจชมการแข่งขันทั่วโลกจำนวนมาก ทั้งยังมีผลต่อการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและชื่อเสียง ตลอดจนการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของประเทศเจ้าภาพ โดยการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งต่อไป ในประมาณเดือนสิงหาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ประมาณอีกสองปีข้างหน้านะครับ จะมาจัดการที่ในภูมิภาคเอเชีย และทาง volleyballworld ได้พิจารณาเห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีความเหมาะสม เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันได้ เพราะว่ามีผู้สนใจกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยจำนวนมากในระดับต้นๆของโลก รวมทั้งประเทศไทยมีความพร้อมในด้านอื่นๆ ตลอดจนเคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งมาหลายครั้งแล้ว และหลังจากที่มีข่าวนี้ในสื่อไทยออกไปไม่นาน ทีนี้ก็มีทางสื่อข่าวเวียดนามก็ไม่รอช้านะครับ โดยพวกเขาได้นำเสนอข่าวต่อไปว่า อย่างไรก็ตามทางสมาคมไทยก็ยังวางแผนที่จะเจรจากับประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม เพื่อร่วมลงทะเบียนการแข่งขันวอลเลย์บอลอันทรงเกียรตินี้ ซึ่งการแข่งขันชิงแชมป์โลกจะขยายตัวจาก ยี่สิบสี่ ทีมเป็น สามสิบสอง ทีม และจะจัดขึ้นทุกๆ สอง ปี แทนทุกๆ สี่ ปี ด้วยจำนวน สามสิบสอง ทีมที่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ประเทศไทยเพียงประเทศเดียว คงไม่สามารถจัดการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ พวกเขาว่าอย่างนั้นนะครับ และสื่อข่าวของเวียดนามบอกทิ้งท้ายอีกว่า ถ้าเวียดนามสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการที่ใหญ่ที่สุดได้ จะถือว่าเป็นเกียรติอย่างมาก และเป็นผลดีอย่างแน่นอน ได้โปรดประเทศไทยเสนอชื่อพวกเราด้วย ก็คงจะเป็นความหวังและความหมายลึกๆของวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม ที่เขาคงอยากเป็นเจ้าภาพร่วมกับประเทศไทยเรานั่นละมั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ